ป้ากรองเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้ากรองขอเสนอนิยาย เสียงเรื่องแรก ออกแนวรักโรแมนติกของหญิงสูงศักดิ์ที่ไม่รู้ชาติกำเนิดของตน ชีวิตต้องต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนและความรัก ต่างชนชั้นที่เธอคิดอยู่เสมอว่า ไม่คู่ควรกับเขามาพบกับเธอและเขาได้ใน ปิ๊งรักยัยข้าวเหนียวหมูทอด อี พี สิบสอง ตอนจู่โจม ก่อนรับฟังอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด ในช่องป้ากรองเล่าเรื่องด้วยนะคะ คุณจะได้รับฟังคลิปใหม่ๆ ก่อนใครนะคะ ขอบคุณค่ะ ตามมาฟังกันเลยค่ะ เวลาสิบโมงเช้า ธนาและดวงตาพร้อมด้วยทันตะวัน ตัดสินใจผ่อนบ้านเล็กๆห้าสิบตารางวา อยู่ห่างจากระพีพัฒน์แค่สองกิโลเมตร จากนั้นไปศูนย์รถยนต์ผ่อนรถกระบะป้ายแดง ให้ลุงธนาไว้ขับ พาป้าดวงตาไปเที่ยวบ้าง ทั้งหมดนี้เป็นของลุงธนาและป้าดวงตาค่ะ เธอยื่นเอกสารสำคัญของบ้านและรถให้แก่ลุงป้า ที่เมตตาชุบเลี้ยงเธอมาเป็นอย่างดี เก็บไว้นะคะ ส่วนเรื่องเงินงวดผ่อนบ้าน ตะวันจะเป็นธุระจัดการผ่อนให้จนครบสัญญาค่ะ ตะวัน หนูไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้ ลุงป้ารักหนูเหมือนลูกในไส้ ไม่หวังให้หนูตอบแทนอะไรทั้งนั้น บ้านหลังนี้ ลุงยกให้เป็นของรับไหว้ หากวันใดหนูมีครอบครัว ตะวันยิ้มอายๆ ตะวันจะอยู่กับลุงธนาและป้าดวงตา ยังไม่คิดเรื่องนั้น ป้าดวงตามองทันตะวันอย่างชื่นชม ในผลงานที่เธอได้ชุบเลี้ยง อบรมสั่งสอนมา ประกอบกับเลือดขัตติยนารีที่งดงามอยู่แล้ว ธนาขึ้นรถประจำตำแหน่งของภูมิรพี ที่อนุญาตให้มาทำธุระเรื่องบ้านกับรถ ส่วนทันตะวันขับรถกระบะสีน้ำเงิน พาป้าดวงตาแวะตลาดเพื่อซื้อผักผลไม้ และอื่นๆติดมือกลับไปฝากภูมิรพี ป้าดวงตายิ้มแป้น นั่งคู่มากับทานตะวัน เธอจอดรถไว้ข้างรั้วระพีพัฒน์ติดกับประตูหลัง สองป้าหลานช่วยกันหิ้วถุงผักผลไม้ที่ซื้อมา ลำเลียงไปในครัวเล็ก กลับมาแล้วหรือครับ ภูมิรพีให้ ป้าแจ่ม ช่วยพามารอทานตะวัน ห้ามก็ไม่ฟัง ป้าแจ่ม กลัวชายหนุ่มจะร้อน ไม่สบายตัว คุณภูมิทำไมไม่พักที่ตึกใหญ่คะ ป้าดวงตาร้องถาม ดีเลยตะวันจะได้ลูกมือทำครัว ทานตะวันยิ้มอารมณ์ดี คุณได้บ้านแถวไหนชายหนุ่มถามด้วยความอยากรู้ เธอบอกชื่อโครงการ ใกล้ๆกับบ้านรพีพัฒน์ ภูมิรพีมองหญิงสาวตรงหน้าที่ซื้อเธอด้วยเงินไม่ได้จริงๆ ไม่เข้าใจผู้หญิงอย่างทานตะวัน หญิงสาวนำถาดสแตนเลสใส่ดอกแคมาวางตรงหน้า นายจ้างพลางออกคำสั่ง คุณภูมิคะ ช่วยตะวันเด็ดเกสรตัวผู้สีเหลืองที่อยู่ในดอกแคออกให้หมดเลย มันขม เธอทำให้เขาดู เสียดายของภูมิรพีไม่เห็นด้วย กับแค่รสขมแค่นี้ กินไม่ได้เลยหรือ โบราณว่าไว้หวานเป็นลมขมเป็นยา วันนี้ทานตะวันแต่งตัวสวยเป็นพิเศษ ทาแป้งฝุ่นกลิ่นหอมอ่อนๆ ทาลิปมัน เพื่อให้ริมฝีปากชุ่มชื่น มัดผมหางม้าสูง สวมเชิ้ตแขนยาวผ้าลินินบางๆ สีชมพูสดใส ใส่ชายเสื้อไว้ในกางเกงผ้าลินินหนา สีควันบุหรี่ คาดทับด้วย เข็มขัดหนังสีขาว ดูเรียบร้อย เธอเดินไปหยิบเอี้ยมตัวใหม่ที่ซื้อมา เป็นรูปทะเลมีต้นมะพร้าวและที่สำคัญ มีดอกทานตะวัน ภูมิรพีเด็ดดอกแค ได้เลอะเทอะมาก เก่งจังคุณภูมิ พอแล้วค่ะ รอทานได้เลย วันนี้เมนูแกงส้มดอกแคกุ้งสด กับหมูทอดกระเทียมพริกไทยสูตรตะวันเองค่ะ หญิงสาวเจ้ยแจ้ว ผมหิวแล้ว ภูมิรพีลดเสียงให้เบาลง อยากกินคนทำแทนได้หรือเปล่าครับ เสียงหม้อกระทะตะหลิวดังกลบเสียงเขาจนสิ้น ได้ยินเพียงประโยคแรก รออีกห้านาทีนะคะคุณภูมิ ป้าดวงตาออกมาช่วยดูแลจัดโต๊ะอาหาร โดยย้ายมาจากตึกใหญ่ ให้ชายหนุ่มนั่งสบายๆ พร้อมแอร์เคลื่อนที่ เนื่องจากเขาจะปักหลักอยู่นานเป็นวันๆ เมื่อครบห้านาทีอาหารผักผลไม้ น้ำดื่มอุปกรณ์บนโต๊ะอาหารก็จัดไว้อย่างสวยงาม มาค่ะคุณภูมิล้างมือก่อน ทานตะวันนำภูมิรพีไปที่อ่างล้างมือ ใบหน้าสดใส สะท้อนอยู่ในกระจก วันนี้ผมอยากเดิน ในน้ำ ทานตะวันยิ้ม นึกชมคนไข้ที่กระตือรือร้น อยากเดิน แกงส้มของคุณนี่อร่อยมาก ทานคู่กับหมูทอด สูตรนี้คล้ายละลายในปาก ภูมิรพีชมหญิงสาว ป้าดวงตาก็มีส่วนช่วยค่ะ แล้วคุณก็ด้วยช่วยแกะเกสรดอกแคออกไม่งั้นขมแย่เลย ชายหนุ่มถึงบางอ้อ ทำไมต้องแกะเกสรดอกแคออกด้วย ป้าดวงตาหลบไปดูลุงธนา คุณพี่คะ เรื่องตะวันเราจะเอาอย่างไรดี สองสามีภรรยานั่งรับประทานมื้อเที่ยง ฝีมือทานตะวัน ฝีมือดีนะเนี่ย ไว้กลับไปเปิดร้านอาหารได้เลย ธนาเลี่ยงที่จะออกความเห็น ป้าดวงตายิ้ม ปนหัวเราะอยู่ในลำคอ ลุงธนาไม่ตอบแต่เฉไฉไปเรื่องอื่น คุณพี่คะ น้องจริงจังนะ ดวงตาพยายามต้อนธนาให้กลับเข้าเรื่อง คุณเชื่อเรื่องบุพเพสันนิวาสไหมดวงตา เหมือนเราสองคนไง ธนายิ้ม คุณพี่น้องเกรงว่ามันไม่งาม คุณภูมิมีคุณแพรวาอยู่ทั้งคน น้องไม่ยอมให้ใครมาหมิ่นเกียรติองค์หญิงหรอก ธนาตาโต จุจุ ระวังหน่อย ขอโทษน้องลืมตัว ดวงตาเลิกพูดก้มหน้าก้มตา ทานอาหาร ในขณะที่สองหนุ่มสาวรับประทานมื้อกลางวันกันอย่างมีความสุข อาหารที่รับประทานไม่ได้ช่วยให้มีความสุขทั้งหมด แต่มันขึ้นอยู่กับว่ามื้อนั้นเรารับประทานกับใครและที่ไหน คุณภูมิเติมข้าวอีกนิดนะคะ รับรองไม่อ้วน ลงพุงหรอกค่ะ เชื่อมือพยาบาล ขอบคุณครับ ผมอยากเดินไปดูแปลงดอกทานตะวันที่คุณปลูก ชายหนุ่มมองไปยังเรือนไม้เก่าๆ ที่มีสีสันของดอกไม้บานสะพรั่งอยู่ ได้ค่ะ แต่ตะวันว่า รอให้คุณเดินได้เองก่อนนะคะ วันนี้เธอรับประทานได้น้อย เพราะอิ่มอกอิ่มใจหลายเรื่อง คุณตะวันผมขอสตรอเบอรี่ เอามาเผื่อคุณแล้วก็ลุงป้าด้วย ครับ ภูมิรพี เผื่อแผ่ไปถึงคน ของเธอด้วย ถือคติเมื่อรักเธอแล้ว จงรักคนที่เธอรักด้วย ขอบคุณค่ะคุณภูมิ ตะวันซื้อมาเสริมด้วยมีเยอะค่ะ คุณภูมิและตะวันก็แบ่งไปให้ลุงป้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ทานตะวันชื่นชมน้ำใจของเขาที่ไม่คิดจะรังเกียจหรือแบ่งแยกชนชั้น กับเธอและครอบครัว ช่วงบ่ายสองโมง ทานตะวันเตรียมสำรวจบริเวณสระน้ำ หลังจากให้พนักงานดูแลความสะอาดสระน้ำ จนเป็นที่พอใจ สระน้ำขนาด เจ็ด เมตรคูณสิบสี่ เมตร ลึกประมาณ หนึ่งเมตรครึ่ง นักเรียนฝึกเดินอย่างภูมิรพีวันนี้กระตือรือร้นเป็นพิเศษ สวมชุดว่ายน้ำแบบบอดี้สูทซิปหน้า สีฟ้าคาดดำ กางเกงขาสั้น ดูมิดชิด และทะมัดทะแมง ส่วนคุณพยาบาลสวมชุดว่ายน้ำแบบเดียวกัน สีชมพูคาดดำ เน้นเรือนร่างสวยสมส่วนไปทุกองศา สวมหมวกกันน้ำกระเด็นใส่ผม รอบๆสระร่มรื่นด้วยเงาไม้ประเภทลีลาวดีหลากสี น้ำในสระอุ่นสบาย ทั้งนักเรียนและพยาบาลสนุกกับ การอยู่ในสระ เสียงหัวเราะ ประสานกัน ภูมิรพีมุ่งมั่น แรกๆก็ล้มเหลว พอเริ่มชำนาญขึ้น ก็ลงน้ำหนักตัวได้พอดีกับจังหวะก้าวเดิน อีกอย่างคือการฝึกในน้ำช่วยลดการกระแทกบริเวณขา เป็นการออกกำลังกายที่ดีด้วย ทานตะวันว่ายน้ำอยู่รอบๆ เธอเซฟภูมิรพีด้วยเสื้อชูชีพกับห่วงยาง ไม่เว้นแม้แต่ตัวเธอ ป้องกันการเกิดตะคริว ซึ่งอาจทำให้มีภาวะอัมพาตกล้ามเนื้อบริเวณน่องเฉียบพลัน ทำให้จมน้ำเพราะช่วยตัวเองไม่ได้ หากไม่มีคนช่วยอาจเสียชีวิตได้ อย่าประมาท คุณตะวันผมทำได้แล้ว ภูมิรพีทำท่าดีใจยกมือยกไม้ หัวเราะอย่างดีใจ คุณเก่งมาก ตะวันเคยบอกคุณแล้ว ว่าคุณต้องทำได้ พยาบาลก็อวยคนไข้ ทานตะวันรู้สึกอิ่มเอมในหัวใจ เขาเดินเองได้แล้ว เอาละค่ะนักเรียนพอแค่นี้ได้เวลาพักนอน กลางวันขึ้นจากสระได้แล้ว ทานตะวันเรียกแบบไม่จริงจัง พลางยื่นมือไปช่วย ขณะเขากำลังจะขึ้นจากสระ ภูมิรพีกระตุกแขน แกล้งทานตะวันตกลงไปในสระน้ำ ทับลงไปในอ้อมแขนของชายหนุ่ม ที่เตรียมวางแผนไว้แล้ว ตวัดร่างบางของเธอเข้ามากอดไว้ แนบอกอย่างขอบคุณ แล้วฉกริมฝีปาก ไปจุมพิตริมฝีปาก เธอ ที่หอมหวานเหมือนสตรอเบอรี่ที่ทานไปมื้อกลางวัน เพียงแค่สิบวิ ก็รีบปล่อยเธอ ทานตะวันเขินอาย เผลอผลักอกชายหนุ่มอย่างแรง เขาไม่ทันระวังตัว ขณะนั้นเกิดตะคริวที่ขาสองข้างของเขาทำให้จมน้ำลงไปอย่างรวดเร็ว ทานตะวันตกใจ พุ่งตัวลงไปช่วยคว้าร่างแข็งแรงของเขาที่ถอดชูชีพออกแล้ว ทานตะวันต้องออกแรงพยุงร่างภูมิรพีที่กอดรัดเธอไว้แน่น ใจเต้นแรงเป็นห่วงชายหนุ่ม คุณภูมิ ตะคริวที่ขาใช่ไหมคะ ตะวันขอโทษค่ะ เธอพยุงร่างชายหนุ่มขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้ริมสระคุกเข่าสองข้าง ปฐมพยาบาลเขาโดยใช้ฝ่ามือดันฝ่าเท้าสองข้างให้เหยียดตรง ทิ้งไว้จนกว่าจะดีขึ้น จากนั้นเธอก็นวดบริเวณน่องสองข้างของเขา จนระบบเลือดไหลเวียนดีขึ้น ดีขึ้นไหม คุณภูมิ ทานตะวันถามอย่างเป็นห่วง ภูมิรพีเผลอมองทรวงอก ตูมที่อยู่ใต้ชุดว่ายน้ำขยับขึ้นลงเป็นจังหวะตอนที่หญิงสาวออกแรงนวดขาให้เขา สวยจัง ภูมิรพีเผลอพูดไปว่าอกคุณสวยจัง ดีครับ คราวนี้ลุกเดินไหวไหมคะ ตะวันจะเอาวีลแชร์มารับก่อนแล้วกัน ทานตะวันพูดจบก็ไปนำวีลแชร์มาพาภูมิรพีกลับห้องพัก ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจัดการที่เหลือเอง เขาหมายถึงอาบน้ำเปลี่ยนชุดเอง ให้ตะวันช่วยก่อนดีกว่าค่ะ ผมช่วยตัวเองได้แล้ว คุณไปอาบน้ำแต่งตัวให้สวย แล้วรอผม วันนี้ผมจะเข้าบริษัท จู่โจมไปดูพนักงานสักหน่อยนานมากแล้ว ปิดประตูห้องให้ผมด้วย คุณตะวัน ทานตะวันแต่งชุดสวย โดยเลือกเสื้อกางเกงสีอ่อนเข้าชุดกัน แต่งหน้าอ่อนๆ เปิดหน้าผากรับทรัพย์ ทำผมมวยเกาะท้ายทอย สะพายกระเป๋าหรูไว้บนบ่า เดินเคียงคู่ไปกับวีลแชร์อัจฉริยะของภูมิรพี ชายหนุ่มสวมสูทสีเขียวมะกอก กางเกงขายาว เชิ้ตตัวในสีชมพูอ่อนหวานเนื้อบางเบา สวมรองเท้าหนังสีเบจ ใบหน้าหล่อเหลาแววตาเชื่อมั่น ทันทีที่ล้อวีลแชร์หมุนเข้าประตูใหญ่ของบริษัท เวลาขณะนั้นสี่โมงเย็น พนักงานชายหญิงราวสามสิบคน แต่งเครื่องแบบของบริษัท ชายสวมสูทเขียวมะกอก เสื้อเชิ้ตชมพูกางเกงขายาว ส่วนหญิงกระโปรงทรงเอ แค่เข่า รองเท้าสีเดียวกัน ยินดีต้อนรับบอสค่ะ พวกเราปรบมือ สาวหล่อร่างบางกระทัดรัดเปล่งเสียง ต้อนรับภูมิรพี เสียงปรบมือ ต้อนรับบอสคนเก่งของพวกเขา ทุกคนตรึงอยู่กับที่ ภูมิรพีค่อยๆ ลุกจากวีลแชร์ ก้าวไปหยุดอยู่หน้าพนักงานของบริษัท เขาโค้งให้ทุกคนอย่างไม่ถือตัว พนักงานส่งเสียงสวัสดีค่ะ สวัสดีครับบอส เขาเดินทักทายผู้บริหารอาวุโส และแนะนำทานตะวันให้ทุกคนรู้จักในฐานะพยาบาลประจำตัว เส้นสายของแพรวาทำให้หญิงสาวรีบแจ้น มาหาภูมิรพี พร้อมเค้กมะพร้าวอ่อนของโปรดชายหนุ่ม ปอนด์มหึมา คุณนั่งพักก่อน ทานตะวันประกบด้านข้าง กันเขาล้มชายหนุ่มค่อยๆ เดินช้าๆไปนั่งบนโต๊ะทำงาน แฟ้มกองสูงท่วมหัว โดยมีหญิงสาวคอยจัดวางแฟ้ม ให้ตามลำดับความสำคัญ ลงนามจนเมื่อยมือ เลขาทยอยมารับแฟ้ม แล้วแจกจ่ายไปตามงานของแต่ละคน ทานตะวันนั่งอยู่บนโซฟาใกล้กับโต๊ะทำงานของชายหนุ่ม แอร์เย็นทำให้เธอเผลอหลับไป ภูมิรพี มองมาอย่างเอ็นดู เสียงเคาะประตูทำให้ทานตะวันตื่นลุกขึ้นนั่ง ในขณะที่ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นจากแฟ้มเอกสารแฟ้มสุดท้าย เขาบิดกายแก้เมื่อย ประตูเปิดร่างแพรวาในชุด เดรสสีหวานแนวทานตะวัน เดินหิ้วถุงบรรจุ กล่องเค้กขนาดใหญ่เซอร์ไพรส์คุณภูมิ คุณเดินได้แล้วแพรวาดีใจจังค่ะ หญิงสาวยื่นถุงให้ทานตะวัน ฝากจัดให้ คุณภูมิด้วย แพรวาตรงเข้าแสดงความ เป็นเจ้าของตัวจริงหญิงสาว ขึ้นไปนั่งบนตักของภูมิรพี ดึงใบหน้าหล่อเหลาลงมาจุ๊บที่ริมฝีปาก หญิงสาวพยายามแสดงให้ทานตะวันดู แต่ตัวละครอย่างภูมิรพีไม่ได้ให้ความร่วมมือเลย ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองแม้แต่น้อย พอเถอะคุณแพรวา ภูมิรพีติง เขายิ้มให้ทานตะวัน คุณนั่นแหละมาทานเป็นเพื่อนผม ทานตะวันทำตามอย่างว่าง่าย เธอวางเค้กชิ้นเล็กๆที่ตัดแบ่งเป็นคำๆ นับได้ห้าคำ ยื่นให้ภูมิรพี นี่ค่ะคุณภูมิ แล้วนี่ก็ของคุณแพรวา เธอเสิร์ฟให้ทุกคนแล้วนั่งลงที่โซฟา ของว่าง แพรวาโวยวาย ทำไมจัดมาเท่าขี้ตาเลนจะพอทานหรือ ทานตะวันตอบช้าๆ คุณภูมิ จำกัดอาหารประเภทแป้งน้ำตาลไขมันค่ะ มันเป็นอุปสรรคในการฝึกเดินใหม่ๆ คือพูดง่ายๆก็คือน้ำหนักขึ้น แล้วอ้วนลงพุงค่ะ แล้วที่เหลือ ดิฉันให้เลขาคุณภูมิ นำไปแจกพนักงานในนามคู่หมั้นคุณภูมิรพีค่ะ แพรวาชม ทำดีมากเธอ ภูมิรพีมองมาที่ทานตะวันอย่างคาดโทษ เสียงมือถือของแพรวาดังขึ้น แพรวาขอตัวไปรับโทรศัพท์ก่อนค่ะคุณภูมิ จากนั้นเธอก็ขอตัวกลับสีหน้าดูเคร่งเครียด เมื่ออยู่กันสองต่อสอง ภูมิรพีอ้อนให้ทานตะวันนวดไหล่และนิ้วมือ แล้วเปลี่ยนใจ ผมว่าเราแวะไปสปาผ่อนคลายกันสักหน่อย สงสัยจะออฟฟิศซินโดรม ดีค่ะ ตะวันก็ปวดเมื่อยไปทั้งตัว ไปกันเลยค่ะเจ้านาย เมื่อเข้าสปาทั้งคู่ก็ไม่รอช้า เตรียมตัวไปอาหรับ กรนแข่งกันรั่นสนั่นห้องนวด พนักงานต่างพากันอมยิ้ม ตะวันต้องขอบคุณคุณภูมิที่พามาสปาสบายตัวขึ้นเยอะเลยค่ะ ทานตะวันพูดไปยิ้มไป ตามองตรงไปเบื้องหน้า มือจับพวงมาลัยรถ ผมก็ขอบคุณตะวันที่ยอมเหนื่อย เพราะผม ภูมิรพีมองเสี้ยวหน้าด้านข้างของเธอด้วยความรัก จู่ๆใบหน้าของชายอีกคนมาซ้อนทับ นายทะเล ภูมิรพีด่าตัวเอง บ้าน่ะ ภายในร้อนระอุ อี พี สิบสอง ก็จบลง ไว้ต่อ อี พี สิบสาม ตอนความลับถูกเผย นิยายจบตอน คอนิยายอย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด ในช่องป้ากรองเล่าเรื่องด้วยนะคะ แล้วคุณผู้ฟังจะไม่พลาดฟังคลิปใหม่ๆ ก่อนใครนะคะ ขอบคุณค่ะ